สวัสดีค่ะโมเน่นะคะ เด็กหญิงภาริตาลิเลื่อมกุล ตอนนี้อายุ สิบสอง แล้วค่ะ เกิดวันที่ สี่ เดือน แปด รวมกันก็เป็น สี่สิบแปด นะคะ เย่เป็นเลขนำโชคของวงนี้นะคะ ก็ถ้าว่างๆ หนูชอบ สิ่งที่หนูสนใจตอนนี้นะคะ ก็หนูชอบศิลปะกับถ่ายรูป แต่ว่าไม่ได้วาดรูปเก่งนะคะ แต่ว่าชอบไปพวกพิพิธภัณฑ์พวกงานอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ชอบไปถ่ายรูปอะไรพวกเนี้ยค่ะแบบว่าเรารู้สึกว่าแบบว่าเราอินกับมันนะคะ แล้วก็เพลงที่ชอบฟังตอนนี้นะคะ ชอบฟังเพลงวิ้งทีใครนะคะซิงเกิลที่ เก้า นะคะ ก็ ชอบมากเลยค่ะ ก็สุดท้ายนี้นะคะ ก็ฝากพวกเรารุ่น สาม ทุกคนด้วยนะคะ บาย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง เอ้ย นางสาวนิพิชาพิพิธเดชา ชื่อเล่นชื่อปาเอย่าค่ะ ปาเอย่า อายุ สิบห้า ปีแล้วนะคะ ก็ปาเอย่าความหมายก็คือเป็นข้าวผัดของประเทศสเปนค่ะ ก็หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าทำไมแม่ตั้งชื่อนี้มานะคะ ก็ เออหนูนะคะชอบไดโนเสาร์มากๆค่ะ เพราะว่าเพื่อนเคยบอกว่าหนูหน้าเหมือนไดโนเสาร์ค่ะ ก็เลยชอบค่ะ แล้วก็ เวลาว่างๆนะคะ หนูชอบดูซีรีส์เกาหลีมากๆค่ะ แล้วก็ชอบเพลงแนว เคป๊อป มากๆค่ะ แล้วก็สีที่ชอบนะคะก็คือสีม่วงค่ะ เพราะว่าหนูเกิดวันเสาร์ค่ะ ก็อยากจะฝากพวกเรารุ่นสามค่ะ ทั้ง สิบเก้า คนเลยนะคะ ก็ยินดีที่ได้เจอกันนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะแพมนะคะ ก็หนู ชื่อสาริสาวรสุนทรค่ะปีนี้อายุสิบเจ็ดปีแล้วค่ะแล้วก็เวลาว่างๆแพมจะชอบดูซีรีส์ดูหนังแล้วก็ฟังเพลงค่ะแพมชอบดูชินจังเวลากินข้าวด้วยค่ะแล้วก็สีที่ชอบนะคะแพมจะชอบสีฟ้าที่หมุนไปทางสีเทาค่ะแล้วก็ชอบสีชมพูด้วยค่ะ ก็ถ้าถามว่าแพมเป็นคนยังไงนะคะก็แพมเป็นคนเรื่อยๆค่ะแบบอะไรก็ได้ไปเรื่อยๆเลยก็เวลาว่างก็จะชอบไปคาเฟ่ค่ะชอบถ่ายรูปค่ะแล้วก็อืมฝากพวกเรารุ่นสามด้วยนะคะก็หวังว่าจะมอบความรักให้พวกเราเยอะๆนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะขอบคุณค่ะ
ก๊อกก๊อกก๊อกมีใครอยู่ไหมเอ่ย เอ๊ะ มีคนดูอยู่นี่นา สวัสดีค่ะแพนเค้กนะคะ ชื่อเด็กหญิงพิทยาพรเกตทิตินันท์ค่ะ อายุ สิบสาม ปีค่ะ ก็วันนี้หนูจะมาพูดเกี่ยวกับสิ่งที่หนูชอบแล้วกันนะคะ สิ่งที่หนูชอบเลยอันดับแรกก็คือการเล่นเกมค่ะ หนูรู้สึกว่าการเล่นเกมทำให้หนูรู้สึกคลายเครียดได้ค่ะ แล้วก็รู้สึกผ่อนคลายด้วยค่ะ อันดับที่สองค่ะก็คือการเล่นเครื่องดนตรีค่ะ ตอนนี้นะคะหนูกำลังฝึกเล่นคาลิมบ้าอยู่ค่ะ แต่ว่าถ้าหนูเป็นแล้วฝึกไปแล้ว หนูจะเอามาอวดทุกคนด้วยแหละค่ะ ไม่อยากจะโม้นะ bye bye ไปแล้ว จุ๊บ
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบอ่ะสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสวัสดีค่ะภูสิตาวัฒนากรแก้วชื่อเล่นชื่อพีคค่ะ วันนี้พีคก็จะมาพูดสิ่งที่พีคชอบนะคะ ส่วนตัวพีคเป็นคนที่ชอบสีม่วงมาก เพราะว่าพีคคิดว่าสีนี้เป็นสีที่น่าหลงใหลมาก แล้วก็พีคชอบฟังเพลงด้วยนะคะ แนวเพลงที่พีคชอบก็คือแนว alternative นะคะ ใครที่ยังไม่เคยฟังนะ ก็อย่าลืมไปฟังด้วยนะคะ แล้วก็พีคเป็นคนที่ชอบเสื้อผ้าวินเทจมาก ถ้าเห็นพวกเสื้อผ้าวินเทจก็นึกถึงพีคได้เลยนะ แล้วก็อย่างสุดท้ายนี้ พีคอยากจะบอกว่าพีคชอบทุกคนนะคะ อ่าบ๊ายบายค่ะ
อืม